สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาลองหา ดูว่าที่ พื้นที่ตรงไหนมันกี่ไร่กี่งานนะครับ สำหรับเอาไว้ดูเฉยๆก็ได้ หรือใครที่จะชอบอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้เข้ามาตรวจเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ามันบอกรายละเอียดเยอะอยู่นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ land m land อะไร land map สิ <laughs> land map นะครับ dol go th นะครับ ก็พิมพ์คำว่า ค้นหาแปลงที่ดินใน Google ก็เจอนะครับ มันค้นหาได้สองกรณีนะครับ ถ้าเข้ามา อ่า นี่ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ เขาให้ค้นหาได้วันละยี่สิบ วันละยี่สิบจุดนะครับ แต่นี้มันเกินยี่สิบแล้วก็เลยต้องล็อกอิน ผมก็ล็อกอินด้วย Google หรือว่า Facebook อะไรเนี่ยแหละ ก็ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าใครที่เข้ามาอยากจะดู ที่สองที่ก็ไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าอยากจะค้นหาได้ตลอดก็ล็อกอินก่อนนะ ก็จะมีฟังก์ชันให้ อ่า ค้นหาสองอันนะ อันนี้ก็ให้เลือกจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนหรืออยากอยู่ดูของจังหวัดไหนก็เลือก กรณีผมจะลองดูอ่ะที่สวนเนาะ ที่สวนของ เรานี่แหละ ของพ่อนี่แหละ อ่า แต่เราไม่รู้โฉนด เราจะยังไง เราใส่มั่วๆไปได้ไหม แต่ถ้าเรารู้โฉนดมันก็จะ โฟกัสไปเลยนะครับ อันนี้มาตกที่บ้านโพนทองนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ไกลอยู่ เนี่ย นู่นนะ บ้านผมอยู่นู่น เราต้องไล่หาอีกนะครับ ดอนเต็งหนองตาดใหญ่นี่นะครับ หนองตาดใหญ่ตรงนี้ นี่ จะมาดูที่ตรงนี้นะครับ บ้านหนองจะบกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ของพ่อนะตรงนี้ อันนี้เป็นหนองจะบกนะครับ ก็จะมี บัวนะครับ แล้วก็เป็นหนองน้ำของหมู่บ้านใหญ่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นวัด นี่ก็จะเป็นที่นะครับ ก็อยากจะรู้ว่าที่แปลงนี้มัน เลขโฉนดอะไร มีพื้นที่เท่าไหร่ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ดับเบิลคลิกฟึบ มันก็จะวูบขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า เลขโฉนดคืออันนี้ หน้าสำรวจ อ่า ขึ้นขึ้นอำเภอบัวใหญ่นะครับ ที่หนึ่งงานประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเลขโฉนดเนาะเราก็สามารถคัดลอกไว้ ต่อไปแล้วก็ค้นหาได้ เดี๋ยวผมลองค้นหาจากเลขโฉนดให้ดูกรณีที่เรารู้จักเลขโฉนดนะครับ อ่าเมื่อกี้มันซูมไปไหนก็ไม่รู้เนาะ reset reset อ่าเลือกจังหวัดนะครับ เลือกอำเภอแล้วก็ใส่โฉนด กดหนึ่งที อ้าวไม่พบข้อมูลอ๋อมันขึ้นบัวใหญ่เมื่อกี้มันขึ้นบัวใหญ่ เอ่อไหนล่ะนี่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  ค้นหา ฟืบไปที่เดิมเมื่อกี้ไหม อ่าเห็นไหมครับ นี่ ช่วงนี้ ทางอำเภอหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะให้ชาวบ้านนะครับไปย้ายเนาะ นี่ อย่างตรงนี้อยู่ขึ้นอำเภอศรีดาแต่ในโฉนดยังขึ้นบัวใหญ่อยู่เขาจะไปให้ ย้ายจากบัวใหญ่มาเป็นอำเภอศรีดานะครับ มันก็คงจะ น่าจะเป็นการอัปเดตข้อมูลให้มัน ถูกต้องนั่นแหละ อ่านี่ เราก็จะได้รู้นะว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนยังไง อ่าแล้วกรณีที่ เราไม่รู้จักอีกเราจะค้นหาอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ค้นหาตามสถานที่เนาะ ผมจะลองพิมพ์ อำเภอศรีดา อ่าอย่างนี้นะครับ ถ้าพิมพ์ศรีดาเฉยมันขึ้นไหม ศรีดารีสอร์ท อ้าวอะไร ไม่ไปศรีดารีสอร์ทดิ อศรีดา นี่มันก็จะขึ้นมานะครับถ้ามันมีให้เลือกมันถึงจะได้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะ อ่า ก็คลิกเข้าไปตรงที่มันขึ้นมาให้นะครับ ฟืด มันอยู่ตรงไหนอศรีดา มันก็ไปขึ้นอำเภอศรีดาเลยนะก็ไกลไปหน่อยนึง ถ้าผมตำบลหนองตาดล่ะ หนองตาด ตำบลหนองตาดทำไมเมืองบุรีรัมย์อ่ะ ตำบล หนองตาด ใหญ่ หนองตาดใหญ่ไม่มีนะครับ อะไรเนี่ย บ้านหนองจะบก หนองจะบกห้วยยายจิ๋วอะไรเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ โรงเรียนบ้านหนองตาดอ่า โรงเรียนบ้านหนองตาด คือมันกะกว้างไปนะครับ บ้านหนองตาด เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็คงต้องค้นหาไอ้ที่มันใกล้เคียง แล้วเราก็ซูมหาอีกทีหนึ่งอยู่ดี ไหนล่ะ บ้านผมอยู่ทางไหน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ สีดานะ ซูมเข้ามา กลุ่มทอผ้าไหมหนองตาด เออนี่ วัดหนองตาดใหญ่ ถ้าค้นหาวัดหนองตาดใหญ่มีไหม อ่า นี่ไง คือสถานที่ค้นหามันต้องเป็นจุดมาร์กอะไรพวกนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น อ่า โรงเรียนวัดบ้านดอนเต็ง วัดบ้านดอนเต็งมีไหม วัดบ้านดอนเต็งไม่เจอนะครับ โรงเรียนวัดบ้านดอนเต็ง <laughs> บ้านดอนเต็งไม่เจอ ก็เอาวัด วัดหนองตาดใหญ่นี่แหละอ่ะ เนี่ยเอาที่ใกล้เคียงนะครับ ที่คิดว่าเขาจะรู้จักนะครับ อ่า นี่วัดหนองตาดใหญ่ เราอยากรู้ว่าวัดหนองตาดใหญ่มันกี่ไร่ ก็คลิกเข้าไปดู ฟึบ อ่า นี่นะครับ แปดไร่นะครับ แปดไร่ สามงานก็เกือบเก้าเนาะ อันนี้ก็เป็นสระ สระที่อยู่วัดนั่นแหละ ที่จริงมันก็เป็นวัดมาหมดนะครับ ดูสระได้ไหม อ่า ถ้า ถ้าไม่พบข้อมูลก็แสดงว่ามัน น่าจะเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า อืม มาดูโรงเรียนหนองตาดบ้างนะครับ โรงเรียนเก่าสมัยประถม ม.ต้น อ่า ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีข้อมูล อ่า ก็มาดูสวนนะครับ หนองจะบก เลื่อนลงมาหนองจะบกนี่เมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะได้รู้ว่า โอ้ พื้นที่ตรงนี้มันเท่าไหร่วะ <laughs> กรณีในเมืองก็จะหายากหน่อยนะ ผมก็ไม่ค่อยคล่องที่อื่นนะ รู้จักแต่บ้านตัวเองนะครับ อ่า สมมุติเราอยากจะ มันจะมีที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆ ไม่รู้ที่เท่าไหร่ เออ เขาขายหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย เราอยากจะดู ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบหก ตารางวานะครับ ห้าสิบหกตารางวาอ่า อันนี้บ้านผมบ้านผมนะครับ ไปรษณีย์นะครับแผนที่กับไอ้ที่จริงจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงนะครับมันเยื้องๆกันอยู่ อย่างเนี้ยมันต้องขยับมาตรงนี้นะครับนี่มันเป็นเขตตรงนี้แต่อันนี้มันเยื้องมาตรงนี้ บ้านผมก็อยู่หลังที่หนึ่งสองสามนี่นะครับหลังคาบ้านผม คลิกเข้าไปดู ฟืบ หนึ่งงานนะครับหนึ่งงาน ก็เลขโฉนดอันนี้อันนี้ประมาณนี้นะ เราก็จะได้รู้นะครับว่าอันไหนเป็นยังไง อ่า <laughs> ก็โอเคนะครับก็ลองลองเล่นไปเรื่อยนะครับหลายคนที่เขา เล่นเกี่ยวกับซื้อขายอสังหาก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ เราอยากจะดูที่ที่ไหนกรุงเทพ เชียงใหม่อะไรได้มีทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับ อ่า ก็ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ อืมก็จะได้รู้ว่า ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่ สมมติเราอยากจะ ที่สวนที่สวนนะ ที่สวนที่สวนมา นี่นะครับ เป็นสวนของพี่ชายแล้วก็นี่อีกอันหนึ่งนะ เราก็คลิกเข้าไปดูเนาะ ฟืบมันเท่าไหร่วะ อันนี้หนึ่งไร่เลยนะ หนึ่งไร่ใช่ไหมตรงนี้ แล้วอีกอันนึงอ่ะ ปึ๊บไม่ใช่ที่เราที่ของพ่อของแม่นะครับ อันนี้ก็สามงานนะครับอ่า นี่แหละเราก็จะได้รู้ รู้เลขโฉนดรู้ที่ด้วย อ่า ก็มันก็มีประโยชน์เยอะนะครับ ถ้าคนที่ อ่าดูเป็น แล้วที่นาดูได้ไหม ขอดูที่นาตรงนี้นะครับ ที่นาตรงนี้นี่อย่างใหญ่เลยนะตอนนี้เขา เขาไม่ปลูกข้าวนะเขา ขุด ขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงวัว ที่เยอะอยู่นะเนี่ยตรงนี้ ยี่สิบสองไร่เลยนะครับโอ้โห ตรงนี้กับตรงนี้เจ้าเดียวกันนะ ดูตรงนี้สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย สามงานนะครับอืม แจ่ม ตรงนี้เขากั้นเป็นล็อกเป็นล็อกขายนี่ ราคาแพงนะตอนนี้มัน อ่าอะไรนะ ไอ้ถนนลาดยางนะครับ ลองดูสิ ตรงนี้นะ เท่าไหร่ หนึ่งไร่อ๋อเขาแบ่งหนึ่งไร่นี่เนาะ แล้วตรงนี้อ่ะ อันนี้เป็นพี่ ลูกพี่ลูกน้องที่เขาซื้อนะครับซื้อมาเขาก็ไปปลูกอะไร สองไร่นะครับสองไร่หนึ่งงานก็เกือบสัก สองไร่นั่นแหละ อืมนี่นะก็ราคาไร่ละแบบ หลายแสนน่ะ คือไอ้เราก็ได้แต่มองแหละ <laughs> อ่ะก็ <laughs> โม้ไปเยอะนะครับ ออกนอกเรื่องไปเรื่อย ก็ลองเล่นดูนะครับ มันมี ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะ นี่อย่างพวกนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้ อ่า คอลัมน์วิว สาม ดี โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันอย่างนี้เลยหรือ <laughs> โอ้โห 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 เกิดอะไรขึ้น คือยังไง อะไรเกิด <laughs> มั่วไปนะครับ ใช้เท่าที่ใช้เป็นก็ได้ อันที่ อื่นๆก็ลองลองเล่นดูนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่หลงเข้ามาชม คลิปผมนะครับ สวัสดีครับ